สวัสดีนะคะ เอฟ ซี วันนี้มีแกงส้มนะคะ แกงส้มมะละกอ สุดยอดนะคะแซ่บแซ่บแซ่บค่ะนะคะ จะกินข้าววันนี้กินข้าวแต่วันนะคะ พี่พลอยกินข้าวแต่วันวันนี้นะคะ กินข้าวประมาณหกโมงกว่าๆนิดๆนะคะ ต้องกินข้าวแบบนี้นะคะ ดูบรรยากาศข้างนอกตะกี้ฝนตกนะคะ เอฟ ซี ตะกี้ฝนตกนะคะ ตะกี้ฝนตกค่ะนะคะเพิ่งหยุดค่ะนะคะฝนตกเพิ่งหยุดค่ะนะคะ เอฟ ซี ฝนตกเพิ่งหยุดตกแรงด้วยนะคะตะกี้นี้ตกแรงเลยแหละนะคะ อันนี้บรรยากาศข้างนอกนะคะ แต่มันก็ยังลมแรงอยู่นะมันยังไม่ขาดเม็ดนะเนี่ยยังตกอยู่นะคะยังยังลงเม็ดอยู่นะคะตะกี้ตกแรงมากเลยโอ้แรงมาแต่ว่ามันก็ตกไม่นานนะคะ อืมนะคะหน้าฝนเนาะรักษาสุขภาพกันด้วยเด้อนะคะพี่พลอยก็ไม่อยากจะออกไปไหน พี่พลอยกลัวนะคะแบบกลัวไม่สบาย เมื่อคืนนี้ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่พี่พลอย อ่านี่นะคะบรรยากาศข้างนอกนะคะในกรุงเทพมืดตึ๊บเลยนะน่ะ นี่บรรยากาศข้างนอกนะคะนี่บริเวณนะคะ ตึกข้างหน้านะคะตึกนู้นนะคะพี่พลอยอยู่ตึกนี้ที่ถือถือถือกล้องอยู่นะคะ ลมแรงเลยค่ะนะคะลมยังแรงอยู่เลยนะคะลมยังแรงอยู่เลยนะคะ บรรยากาศมืดเลยนะ ยังมืดอยู่เลย แล้วก็ซื้อแกงส้มมานะคะซื้อแกงส้มมา เดี๋ยวก็ทานแกงต้มกันค่ะ เอฟ ซี นะคะอยากทานแกงต้มค่ะอาหารร้อนๆนะคะ หรือว่าพี่พลอยอยากจะกินให้มันอืดๆอ่ะให้มันหายอืดหายอะไรเงี้ยเดี๋ยวพลอยจะกินยา รู้สึกว่าตัวเองไม่กินข้าวแล้วก็พอกินข้าวสองทุ่มสามทุ่มบางทีสองทุ่มอย่างเงี้ยกินเสร็จปุ๊บอาบน้ำนอนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีละ เมื่อคืนเกือบไปโรงพยาบาลนะพี่พลอยอ่ะ หายใจแบบบอกไม่ถูกเลยเหมือนก็ปรากฏเลยพอพอเลอออกมามีแรงนะคะ ก็เลยนอนได้ที่แรกนอนไม่ได้เลย นะคะเดี๋ยวทานด้วยกันจ้า